กราบสวัสดีทุกท่านนะฮะ อยู่กับผมนะฮะ MarkTvGamer กันอีกครั้งนะฮะ วันนี้ก็อยู่กับผมนะ วันนี้เราก็จะไม่ได้มาทำอะไรมากนะฮะ ก็วันนี้ก็คือว่าอย่างไรดี วันนี้เราจะมาพูดคุยเรื่องความเป็นมาของ Channel MarkTvGamer ที่มาได้ถึงวันนี้นะฮะ ตั้งแต่ตอนแรกๆเลยนะฮะที่มาได้ถึงวันนี้นะฮะ ก็คือเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะมีวันแรกนะฮะอยู่วันหนึ่งนะฮะ คือผมแบบอะไรเดี๋ยวมีเพื่อนคนหนึ่งนะฮะ เห็นเล่น Minecraft อยู่นะ ตอนนั้นรู้สึกจะเป็น Minecraft PG อยู่นะ ก็ผมเห็นตอนนั้นผมยังไม่มีคอมในบ้านผมมีคอมแล้วแหละ แต่ผมมีอยู่สักเครื่องมั้งแต่ผมยังไม่รู้เรื่องอะไรเท่าไหร่หรอก ผมไปบ้านเพื่อนเห็น Minecraft แต่ผมคอมบ้านผมไม่เข้าใจนะ ผมเห็นมันเล่น Minecraft ผมยังไม่รู้จัก Minecraft คืออะไรนะตอนแรก ผมเห็นเฮ้ยน่าสนใจ เพื่อนมันเล่นผมก็ดูตอนแรกๆก็น่าเบื่อไม่สนุก ผ่านไปสักพักมาดูวันต่อไปอะไรเงี้ยเรื่อยๆแต่ละวันนะเริ่มสนุกละตอนแรกผมก็ให้มันเอาแฟลชไดรฟ์มาลงนะ แล้วก็สักพัก ก็คือ ผมเริ่มตอนนั้นยัง login ไม่เป็นนะฮะ พอ login เป็นก็เล่นๆไปสักพักผมเริ่มเปลี่ยนเป็นเวอร์ชัน1.5.2 นะ แล้วก็รู้สึกเคยเล่น 1.8 beta นะฮะที่ยังเป็นตัว beta 1.8.1 แล้วก็เล่นๆไปสักพัก แต่ได้ลงก็ลงไม่ได้สักพักอ่ะวิธีโหลดจนได้ GG มาฮะแล้วเล่นไปสักพักนะคะผ่านไปผมเล่นนี่ละเป็นมาครับ 1.5.2 นะ แล้วก็พัฒนาเป็น 1.6 แล้วก็ 1.7 แล้วก็ 1.8 นะฮะ แล้วก็รู้สึกตอนมาช่วง 1.5.2 นะฮะ ผมเล่นอยู่นะฮะ ในเซิร์ฟวันหนึ่งผมพิมพ์ว่าใครมี Skype กด1อะไรอย่างนี้นะฮะ ก็มีคนพิมพ์มาผมกดไปปั๊บสักพักก็รู้จักมันแล้วมันก็แนะนำเพื่อน ผมก็รู้จักเพื่อนใช่ไหมเพื่อนมัน cast เกมนะ มัน cast เรา 1.5 ผมเห็นเฮ้ยน่าสนใจว่ะมัน cast เยอะ เฮ้ยอัดคลิปเหมือนพี่เอ็มพี่กายเลยตอนนั้นผมจับพวกพี่เอ็มพี่กายนะฮะ ผมเห็นก็น่าสนใจว่าเฮ้ยน่าสนใจอยากลองอัดคลิปดูว่ะ ก็ไม่ได้ถามเพื่อนนะ เห็นเพื่อนแล้วเฮ้ยมันเป็นอย่างนี้ ก็ดีนะฮะ ก็ เพื่อนที่รู้จักในออนไลน์นะผมก็สักวันผมก็ได้มาทำนะฮะ ได้มาทำคลิปนะฮะ คลิปแรกก็วิธีโหลดไหมครับโปเกมอนนะฮะ ก็จะเห็นนะฮะ ผลงานยังไม่ดีใช่ป่ะตอนนั้น ตอนนี้ผมพยายามพัฒนาผลงานนะ ก็โปรไฟล์นี้ผมทำเองหมดเลยนะ ผมไม่ลอกเลียนแบบใครชอบทำเอง ก๊อปปี้แล้วมันไม่มีความเป็นตัวเองไง ก็จนถึงวันนี้นะ ผมก็ได้มี channel จนถึงปัจจุบัน แล้วไอ้เรื่องก็คือตอนแรกผมยังตกยุคไงเล่นแต่เกม Minecraft เป็น แต่พอผมก็เริ่มล้ำหน้าไปเรื่อยๆ จนผมมาอัดคลิป ไม่ดิ ก่อนที่ผมอัดคลิปผมบอกแม่นะแม่คะผมอยากได้คอมครับ ผมอยากได้คอมใช่ไหม ผมได้คอมปั๊บผมก็ตอนแรกร้านบอกเอาคอมไงดี ผมบอกคอมไงก็ได้ครับขอให้เล่นเกมได้ ร้านเขาก็จัดมาให้นะ ก็นั้น ร้านเขาจัดมาให้ผมก็ช่างมัน ในช่วงปัจจุบันนี้ผมก็เสียดายถ้ารู้เรื่องความดีขนาดนี้ก็น่าจะบอกถูกนะ เสียดายไม่เป็นไร แล้วก็จนได้ถึงทุกวันนี้นะฮะ ก็ แรกความตอนแรกผมก็แค่เล่นไปแหละสักพักก็อัดคลิป เล่นไมน์คราฟนะ แล้วก็ลีน่าผมก็รู้สึกจะเลิกรู้จักก่อนอัดคลิปสักพักหนึ่ง แล้วก็อะไรอย่างนี้นะฮะอ๋อไม่มีอะไร ผมเป็นคนเดี๋ยวผมอาจจะอัดคลิปไม่ค่อยต่อเนื่องเท่าไหร่นะฮะ ก็ประวัติการ channel ของผมก็เป็นอย่างนี้นะฮะ ไม่มีอะไรมากนะคะก็ ชิวๆนะ channel ผมทำแบบไม่ค่อยอะไรมากชิวๆอย่างเดียว ผมเป็นคนชิวๆ ไม่มีอะไรมากนะ ก็แค่มาพูดประวัติการ channel ผมแค่นิดหน่อยนะ แต่ผมก็ยังไงเดี๋ยว ช่างมันไม่เถอะ ก็นะยังไงดี channel ผมก็มีได้ถึงวันนี้ก็ต้องขอบคุณ แมนซ่าในทีวีหรือพอสตาร์ไฟทีวีนะฮะ ที่ทำให้ผมมีปัจจุบันนี้นะคะทำให้ผมอยากอัดคลิปนะฮะแล้วตอนนั้นก่อนที่ผมจะอัดคลิปผมเป็นเด็ก คนนึงที่แบบชอบเปิดเซิร์ฟนะเปิดเซิร์ฟมาคลิปเล่นกับเพื่อน เพื่อนอัดคลิปโปรโมทก็ไม่มีใครมาเล่นแล้วก็ผมก็เริ่มปิดเซิร์ฟ ก็อย่างนั้นแหละ คือแมนซ่าในทีวีหรือตอนนี้ย้าย channel เป็นฟอร์สตาร์ไฟทีวีแล้วนะใช่เปล่าไม่รู้น่าใช่นะชื่อ ส่วนผม ก็ไม่มีอะไรมากนะ เดี๋ยววันนี้MarkTvGamer ก็ต้องขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะฮะเดี๋ยว ก่อนจบคลิปนะเดี๋ยวเราจะไปต่อกับเกมเกมหนึ่งนะคะ2-3 เกมหาเกมอะไรเล่นๆนะคะ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันเลยนะ มาแล้วก็มาต่อกับเซิร์ฟเกมของ MyPlex อะไรนะฉันเอาสักคลิปหนึ่งนะ คือพูดเสร็จแล้วนะ อันนี้ใคร skip ไปก็จะไม่เห็น ผมจะไม่ทำให้เห็นผมจะไม่เขียนชื่อเซิร์ฟของจริงให้ เดี๋ยวต่อกับเซิร์ฟเกมสักตาหนึ่งก่อนไปนะฮะ เอามาสอง โอ้แอปเปิลทำมากินนะครับ ไม่ได้เงียนเลยครับ วิ่งแล้วครับ วิ่งแล้วครับโอ้ดิครับ โอ้ดิครับ พี่เหียบ นี่ นี่ ดึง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  ดึง No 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 เอ้ยคุยกันนะยังไม่ต้องฆ่ากันพวก ค่ะ โอ้ยเสีย ทำไมกูเล่นดวงสวยจังวะ Holy shit ดูของใช้ปกติอย่างนี้หน่อยนะ ถึงจะสมเป็นมาร์คซักเกอร์เบิร์กเกมเมอร์ นะ มาร์คคืออะไรนะดาเมจ ต้องโหดๆอย่างนี้แน่นอนนะฮะมาร์คทีเกมเมอร์นะ โอ้ เอาใช้สติ๊กมาสิเอามาทำอะไรวะเนี่ย ทำอะไรวะเนี่ย สวยจัง กางเกง เสื้อด้วยเสื้อหนังก็เอาไหม เพลงนี่ไม่ต้องถามนะมาจากไหนผมไม่ให้ ไม่แจก เพลงนี่หาเองนะ ผมเป็นคนไม่แจกเพลงใครทั้งสิ้น เอ้ยมาดิวะ เอ้ยกลับมาดิเฮ้ย เล่นอะไรวะ เฮ้ยไม่เอาสเกลเฮ้ยกูไม่เอาเพลง คุยกันแดกนะ ก็วันนี้MarkTvGamer ก็ต้องขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะขอบคุณครับ